วันนี้ไปช็อป อาหารกับ GrabFood เนาะค่ะ ของอันเป็นอาหารอีสานสองร้อยบาท สามีเป็นพิซซ่า ของสามีแปดร้อยบาทค่ะพี่น้อง พิซซ่ากับสลัด มาเมืองหน้าตา วันนี้กินอาหารเย็นอยู่นี่เนาะขี้คร้านออกไปข้างนอกเหนื่อย กินข้าวแลงอยู่ห้องค่ะมื้อนี้ สั่งจาก Grab อันสั่งตำไทยไข่เค็ม ถุงหนึ่ง แล้วก็ปลาดุกย่างตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง อืม ตำไทยไข่เค็มปลาดุกย่าง
I eat that.
Sorry ข้าวเหนียวสองห่อ อืม ร้อยเก้าสิบบาทเนาะ น้ำพริกปลาดุกย่างนำ อ๋อมีผักให้นำมีผักให้นำนิดนึง <laughs> สามีมีหยัง อันนี้ร้อยเก้าสิบบาทของอันสั่งสามีมีอันเนี่ยสลัด กับพิซซ่าอิตาเลียนเนาะค่ะเดี๋ยวค่อยเบิ่งหน้าตาพิซซ่า ชอบเมืองไทยเพราะอะไร อยู่กรุงเทพ คันบ่ได้ออกไปข้างนอกก็สั่ง Grab ค่ะพี่น้อง GrabFood เนาะค่ะเนาะ ปลาดุกย่างข้าวเหนียวตำบักหุ่ง ตำไทยไข่เค็มเนาะค่ะ มามากินข้าวแลงนำกันค่ะมื้อนี้ ฟ้าวกินไว้หลายๆโดยเฉพาะปลายุกปลาดุกย่างนี่มากมาก เดี๋ยวมื้อสองมื้อก็ไปละ หากินยากแล้วอยู่พู้นเนาะ อยู่พู้นต้องอดเอา กลับมาค่อยกินใหม่
No, una, una bella pizza, dai.
พิซซ่าสามี อิตาเลียนพิซซ่า พิซซ่ากับสลัดแปดร้อยค่ะพี่น้อง แพงจัง